สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Poonny Cooking Show EP 2 เย้ <laughs> เนื่องจากเราโพสต์ Poonny Cooking Show EP 1 ไปเมื่อคืนต้มจืดเต้าหู้หมูสับได้รับ feedback ดีมากก็คือคนดู 57 คน เย้ แต่มันไม่สำคัญเพราะว่าเราทำสัญญาไว้แล้วว่าถ้ามีคนไลค์เกิน 12 คน เราจะทำ EP 2 แล้วนี่เราทำ EP 2 ทันทีเลย <laughs> แต่เดี๋ยวก่อน เนื่องจากวันนี้เรามีภารกิจเยอะแยะเลยก็คือต้องขายต้นไม้นี่ต้นไม้มาเตรียมรอแล้วนี่ฝั่งนี้คือต้นไม้เห็นไหมเนี่ย ต้นไม้ที่จะขายทั้งแผงเลยแล้วก็นี่มีต้นนี้ด้วยมีคนจะมาเอา
Wow! Wow!
มีคนจะมาเอาต้นนี้ เราก็เลยไม่มีเวลาออกไปซื้อของไปจ่ายตลาดก็เลยคิดว่าวันนี้จะสั่งกับข้าวมากิน ไม่เป็นไรไม่เห็นเรา cooking ไม่โชว์ฝีมือไม่เป็นไรแต่เราจะรีวิวอาหาร และอาหารครั้งแรกที่เราจะรีวิวมันต้องเป็นอะไรที่เด็ดดวง
Yes!
เราก็ไปเจอ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งก็คือ มอสซาร่าคือยูทูบเบอร์คนไทยที่อยู่ในอเมริกานะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ใน LA และเขาก็มีคลิปนี้ลงล่าสุดเลยนี่คลิปนี้
นี่คือไก่ทอดที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในอเมริกา จริงเหรอ
นี่คือไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในอเมริกา ซึ่ง เราไม่เคยกิน <laughs> ไม่เคยกิน แต่ต้องย้อนความก่อนต้องบอกอะไรก่อนว่าไก่ทอด KFC อ่ะที่อเมริกาเป็น KFC นะเป็นไม่รู้ว่าเป็น original หรือเปล่า KFC แต่แม่งเหมือนไก่ทอดตลาดอ่ะคือไก่ทอดตลาดบ้านเรายังอร่อยกว่านึกออกปะ ไก่ทอด KFC ที่นี่คือแบบว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะเอาตับมาทอดอะไรมันไม่เหมือนไก่ KFC McDonald's ก็เหมือนกัน McDonald's ที่อเมริกาก็ไม่แบบไม่ปานนี่เท่าไทยคือฟาสต์ฟู้ดที่อเมริกาพอคนไทยซื้อไปเนาะเขาปรับให้เป็นแบบว่า fine dining เลยอะ งงมากฟาสต์ฟู้ดของไทยอ่ะที่ซื้อลิขสิทธิ์อเมริกาไปอ่ะคือแม่งทำดีกว่าอเมริกา <laughs> แล้วคือมันไม่มีที่เนี่ยรสชาติ taste ของเราคนไทยจะชอบติดหวานเนาะจะชอบมีน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มพริกที่นี่คือสวรรค์มาก ไอ้น้ำจิ้มพริกของ KFC อ่ะมันคือแบบมันหาไม่ได้แล้วอ่ะเราพยายามจะหาแบบว่า น้ำจิ้มที่มันอร่อยมันไม่มีเลยซึ่งหลังจากนั้นมันทำให้เราไม่ได้กิน พวก KFC ไม่ได้กินไก่ทอดเลยเราจะมีแบรนด์สักแบรนด์2แบรนด์นะเราชอบกินป๊อปอาย ที่เป็นไก่ทอดเหมือน KFC นะ แต่ก็เค็มเค็มเค็ม แต่ว่านางก็อย่างนี้แหละฝรั่งอ่ะติดเค็มเนาะอาหารคาวก็จะเค็มอาหารหวานก็จะหวานแบบหวานไม่มีความพอดีไม่มีความลงตัวอาหารไทยคือ number one อาหารต่างชาติที่อยู่ในไทยก็ number one เหมือนกัน เช่นพวกซูชิอะไรเงี้ยเขาเหมือนเขาปรับลิ้นให้แบบว่า เขาปรับรสชาติให้เข้ากับลิ้นคนไทยแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นวันนี้เขาทำคอนเทนต์นี้เราก็เอาบ้าง แล้วเราก็ลองดูปุ๊บเขาอยู่ฝั่ง LA เนาะเราก็ลองดู Uber ว่ามีแบรนด์นี้อยู่แถวนี้ไหม ซึ่งมันมีอยู่ใน Uber ตอนแรกเราคิดว่าคือพวกแบรนด์เหมือน KFC อะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่แบรนด์ดังซึ่งบางรัฐมันจะมีบางรัฐจะไม่มีแต่เราโชคดี แต่นั้นจะเป็นแบรนด์ดังอยู่แหละเนาะเราก็ไม่แต่เราไม่เคยกินนะ ปกติเรากินอย่างที่บอกไปถ้าเกิดเป็นไก่นึกถึงไก่ทอดอย่างเงี้ยจะนึกถึง Popeyes Louisiana แล้วมอสซาร่าก็บอกแล้วว่ามันเป็นไก่ทอดที่อร่อย ที่สุดในอเมริกานะ ที่เขาเคยกินแต่เราเข้าใจแล้วว่ามาตรฐานไก่ทอดที่อร่อยที่สุดที่ไทยกับมาตรฐานไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในอเมริกามันจะไม่เท่ากัน เพราะนั้นทำใจไว้ครึ่งหนึ่งแล้ว แต่จะลอง
Yes!
จะ confirm มอสซาร่าอีกทีหนึ่งอ่ะ ดูอันนี้ก่อน กินง่ายๆ กินง่ายๆ สั่งง่ายๆเลยดีกว่า เอาแค่2ชิ้นพอนี่ เซตนี้น่าจะเหมาะกับเรา ไก่ทอด 2 ชิ้น แล้วก็มีdrink แล้วก็มีของหวานนิดนึง แค่นี้พอละ peach mango apple เลือกก่อนเอาอะไรดี เอา fry กับ mashed potato ดีกว่า peach mango หรือว่า coconut pineapple ดีวะ เปรี้ยวๆ หรือว่าหวานๆ มี option ให้นะ เราเอาเฟรนช์ฟรายแล้วก็ raspberry tea แล้วก็เอา half and half มันมีให้เลือก 2 รสชาตินะ มี spicy กับ original เราเอา half half เพราะไก่เรามี 2 ชิ้นอยู่แล้วเนาะ ก็อย่างละอัน ของหวานเนี่ย เลือกยากจัง peach mango กับ coconut pineapple เอาอะไรดี pineapple pie อะอร่อย แต่ peach mango แต่เขาลองในคลิปวิดีโอเขาลอง coconut pineapple โอเค เราจะเอา coconut pineapple ดู โอเค จุ๋มจิ๋มกะปิน้ำปลา 14 เหรียญ 14 เหรียญ 75 อ่ะ ออเดอร์ไม่เอาอะไรเพิ่มแล้วค่ะ เอาแค่นี้พอ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กกินแค่นี้ก็พอละ โอเคเรียบร้อยอาหาร on the way แล้ว แล้วก็เดี๋ยวพออาหารถึงอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เนาะเดี๋ยวอาหารถึงแล้วเราจะมาชิมกันดูซิว่ามันเป็นไก่ทอดที่อร่อยที่สุดในอเมริกาจริงหรือไม่ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสั่งมานี่ เห็นไหม เมื่อกี้ลืมบอกแบรนด์เขาแบรนด์เขาชื่อ JOLLIBEE นี่อันนี้ JOLLIBEE นี่นะคะแบรนด์เขาเป็นชื่อเป็นแบรนด์ของฟิลิปปินส์นะคะ ที่สั่งมามี original ไก่ทอดแล้วก็มี spicy แล้วก็อันนี้มี pineapple กับ coconut นะ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่ แล้วก็ มี mashed potato แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นมากับอันนี้เนาะ เป็นเกรวี่ น้ำเกรวี่และอันนี้เป็น raspberry tea ลองชิม raspberry tea ก่อน รสเปรี้ยวๆหวานๆ ชอบมาก เอาอะไรก่อนดี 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 ต้องเอากล่องอันนี้มาตั้งเลยนะ เพราะกลัวจะไม่เห็น เอานี้ก่อนดีกว่า mashed potato mashed potato ของเขา โอเค เป็น mashed potato ปกติไม่ได้มีอะไรวิลิศมาหรามากมาย อันนี้น่าจะเป็นน้ำเกรวี่ของเขา เลิศจังเลยอ่ะ น้ำเกรวี่อร่อยดี ไม่รู้ว่าเอาไปราดกับ mashed potato หรือว่าเอาไปกินกับไก่ แต่ว่านี่เรามาลองของเด็ดกันเลยดีกว่า ไก่ทอด ไก่ทอดค่ะ อันนี้ original นะ เดี๋ยวจะ ลองกัดดู ว่ารสชาติเป็นยังไง ขอลองอีกทีหนึ่ง อร่อย ใช้คำว่าอร่อยได้ ใช้คำว่าอร่อยนะ เขาไม่ได้ให้ซอสอะไรมามากมายนะ แต่คือกินอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ยจิ้มกับนี้ได้เลยเนี่ย น้ำเกรวี่ ได้เลยอ่ะ ได้เลย มันมีข้าวด้วยเดี๋ยวจะกินกับข้าวนี้ แล้วก็ลองชิม spicy ดู เอาอันนี้เอาก่อน ไก่ทอด spicy ดูสิ
Wow!
เผ็ดแต่ว่ามันเป็นเผ็ดแบบแห้งๆอ่ะเผ็ดพริกไทยอะไรอย่างงี้มากกว่า ไม่ค่อย ไม่มีอะไรชนะวิงแซบที่ไทยได้ละจริงๆน้ำมันค่อนข้างเยอะนะ อร่อยที่สุดไหมอาจจะคิดว่าอร่อยอยู่ในระดับต้นๆอ่ะ แต่จะอร่อยหรือไม่อร่อย <laughs> อยู่ที่น้ำจิ้ม จริงนะเวลาเรากินไก่ทอดเราต้องจิ้มอ่ะต้องจิ้มกับอะไรสักอย่างไม่สามารถกินแบบว่าแห้งๆอย่างนี้ได้อ่ะ แต่ถ้าเกิดเราวัดกันเอาเบส เฉพาะไก่เฉยๆอ่ะไม่ได้เอาน้ำจิ้มแม่เราแหละ อร่อยอยู่ในขั้นอร่อยแนะนำคนไทยนะ ถ้ากิน spicy อุ้ยแต่อันนี้ก็อร่อยคนละแบบเลยอ่ะแต่อร่อยอร่อยเหมือนกันอ่ะ ขอกินน้ำก่อน ชอบอันเนี้ย raspberry tea อ่ะเรามาลองของหวาน เรามาลองของหวานกัน รส พายสับปะรดอ่ะพายสับปะรดปั๊มเชลอ่ะคืออร่อยที่สุดในจักรวาลแล้วนะตอนเด็กๆกิน ใช่ ตอนแรกเราสับสนอยู่ว่า coconut มันจะไปอยู่ตรงไหนวะ มันจะอร่อยไหมวะ แต่คือเหมือน coconut น่ะมันมาช่วยลดความเปรี้ยวของ pineapple แล้วเหมือนเขาใส่วุ้นมะพร้าวไปเฉยๆอ่ะไม่ใช่มะพร้าวอ่ะนึกออกปะ มันทำให้รสกลิ่นรสของสับปะรดยังมีอยู่แต่ว่าบางลง ซึ่งมันอร่อยมาก อันนี้อร่อยมากจริงๆ อร่อย นี่อร่อยเลยอ่ะ เอาละ ได้ร้านไก่ทอดใหม่แล้ว งวดหน้าดูแล้วว่าต้องใส่ร้านนั้น อร่อยจริงๆ confirm อร่อย อร่อยหรือว่าหิววะ หนังคือไม่ไหวแล้วรส ข้างในอ่ะเนื้อข้างในมันแบบมันจุยซี่มากเลยอ่ะมันเป็นแบบว่ามันมีน้ำอ่ะมันมีน้ำมีนวลนึกออกปะเนี่ยไก่มันนุ่ม นุ่มจริงๆแล้วเนี่ย จิ้มกับเกรวี่เนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ สำหรับแบรนด์ไก่ทอดอเมริกาที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดอเมริกานะ สำหรับเราณวินาทีนี้นะ แต่เราก็ไม่ใช่คนที่ กินไก่ทอดบ่อยอะไรมากมาย แบรนด์เนี้ยยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ใครที่อยู่อเมริกานะแล้วยังไม่เคยลองกิน มันจะให้ความใกล้เคียงกับ KFC มากที่สุด แล้วก็ตัวเนื้อไก่จริงๆมันมี flavor นะ มี flavor หลาย ๆ อย่างเลย มีความนุ่ม แล้วหนังก็กรอบ มันเป็นอยู่แล้วอะถ้าเกิดออกทอดออกมาทรงนี้ไงหนังก็กรอบอยู่แล้วเหมือน KFC เนาะ ให้คะแนน 8 เต็ม 10 เลยสำหรับไก่ทอด แล้วก็ชอบน้ำเกรวี่ที่เขาให้มา extra ไม่รู้ว่าให้กินกับไก่หรือให้กินกับ mashed potato แต่ว่าเราชอบกินกับ mashed potato มากกว่าโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปกินไก่ทอดต่อแล้วเดี๋ยวจะตักข้าวมาแล้วก็มีต้มจืด อย่าลืมนะ ถ้าเกิดชอบกดไลค์ถ้าเกิดชอบกดไลค์ให้หน่อยนะ เป็นกำลังใจให้ ถ้าเกิดคลิปนี้ถึง 25 ไลค์คลิปหน้ามาแน่ คลิปหน้ามาแน่ และคลิปหน้าจะลงครัวทำข้าวเองสัญญา คลิปนี้แบบว่า มันฉุกละหุกจริงๆ แล้วก็เราต้องขายของด้วยวันนี้ หรือง่ายๆคือขี้เกียจ เจอกัน cooking ครั้งหน้าค่ะกับ Poonny Cooking Show นะจ๊ะ ไปละ บ๊ายบาย